ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาววิลาวัณย์ นิ่มนวล ข้าราชการครูโรงเรียนคำเขื่อนแก้ววิทยาคม จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาววิลาวัณย์ นิ่มนวล เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบ หมู่ สาม ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนบ้านเขาพลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ และย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ที่โรงเรียนคำเขื่อนแก้ววิทยาคม จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ปัจจุบันอายุราชการ แปด ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบสอนในรายวิชาของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระ รับผิดชอบกิจกรรมชุมนุมอนามัยโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมแนะแนวระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระอบรมคุณธรรมจริยธรรม และกิจกรรมโฮมรูม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา เวรกลางวัน ครูเวรประจำวันจันทร์ ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายบริหารงานบุคคลและงบประมาณ ได้แก่ เจ้าหน้าที่บัญชี งานพัสดุ และบริหารสินทรัพย์ ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้แก่ งานควบคุมภายใน งานโภชนาการ งานอนามัย งานสัมพันธ์ชุมชน งานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และงานประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติงานอยู่ในฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน ได้แก่ งานกิจการนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานทัศนศึกษาของนักเรียน รับผิดชอบโครงการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม และจริยธรรม ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย ขนบธรรมเนียม ประเพณี ยึดมั่นในคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ช่วยเหลือสังคมส่วนรวม ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย โดยทำด้วยความตั้งใจ และแล้วเสร็จตามกำหนดระยะเวลา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และที่สำคัญ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถเท่าทันตามยุคตามสมัย นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักประชาธิปไตย ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนและสังคม ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นคุณค่าของประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ละเว้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสารเสพติดทุกชนิด ประพฤติปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพครู รักษาเกียรติยศชื่อเสียง เพื่อไม่ให้เกิดภาพลักษณ์เชิงลบแก่วิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อวิชาชีพ ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่และส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบังเพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตรและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนั้น ข้าพเจ้ายังได้เข้าร่วมการประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาการปฏิบัติงานอยู่เป็นประจำ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสังคมศึกษา มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียน ห้าสิบแปดจุดห้าสี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน แปดสิบสี่จุดห้าแปด มีผลต่างเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับ หกสิบสามจุดสองสี่ ปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ หกสิบห้าจุดแปดเจ็ด มีผลต่างเพิ่มขึ้น สองจุดหกสาม คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ หรือ โอเน็ต ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตร หนึ่งหมื่น คุรุชน คนคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูผู้สอนสังคมศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการได้ยิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเกียรติบัตรนำนักเรียนร่วมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันรพี ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ ห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโดยศาลจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้รับเกียรติบัตรเป็นวิทยากรการฝึกอบรมโครงการลูกเสือต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวิทยากรโครงการเดินทางไกล ลูกเสือเนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครูผู้สอนนักเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเทศกาลเที่ยวชานุมาน แห่ยักษ์คุ ครั้งที่ แปด ณ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นครูผู้สอนนักเรียน นำนักเรียนไปแสดงในงานต่างๆ ดังนี้ ประเพณีที่สิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ งานทำบุญเวียนเทียนถวายบูชารวงข้าว ที่วัดสระเกศ จังหวัดอำนาจเจริญ งานบุญเดือนสาม ไขประตูเล้า เว้าภูไทย ไปลิ่นสาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตรผู้สนับสนุนโครงการอย.น้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนสามารถได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนอย.น้อย ระดับดีมาก เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดวีดิทัศน์ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความทุ่มเท การพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะส่งผลให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และข้าพเจ้า นางสาววิลาวัณย์ นิ่มนวล ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินอย่างเป็นไมตรี ข้าพเจ้าพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ขอขอบพระคุณค่ะ